กระทะน่าจะร้อนได้ที่นะ จะลอง ทอดปลาดูนะครับ แบบไม่ใส่น้ำมัน จะเป็นจังได โอ้โห ทีนี้หมูสับ มันก็ติดกระทะนะเว้ย ไหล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  มันเชฟร่อนตรงไหนวะเนี่ยเออมันก็ออกอยู่นะ มันเล่นไป ได้อยู่ กระทะเชฟรอน